ครับสวัสดีครับ ช่อง lsm เก้าสิบเก้า Sport วิเคราะห์วิจารณ์ให้ทัศนะฟุตบอลรายการสำคัญทั่วทุกมุมโลกนะครับ วันนี้ก็วันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์แล้วนะฮะ มีฟุตบอลหลายรายการที่น่าสนใจเราจะไปที่ เอฟ เอ คัพรอบ ห้า นะครับ บาร์นสลีย์นะครับ ทีมจากเดอะแชมเปี้ยนชิพเจอเชลซีนะครับ ทีมพรีเมียร์ลีกนะฮะ เวลาการแข่งขันตีสามนะครับ สนามเทิร์ฟมูร์นะครับ เชลซีต่อลูกครึ่งนะฮะ ผลงานพบกันทั้งสองทีมเป็นบาร์นสลีย์แพ้เชลซีศูนย์ประตูต่อหกนะครับ เชลซีชนะบาร์นลีย์ สองศูนย์ บาร์นสลีย์ชนะเชลซี หนึ่งศูนย์ และเป็นเชลซีชนะบาร์นสลีย์ หกประตูต่อศูนย์นะฮะ สภาพทีมเจ้าบ้านนะครับ บาร์นลีย์ทีมอันดับ สิบสาม บนตารางคะแนนแชมเปี้ยนชิพครับ เทรนเนอร์ วาเลเรียง อิมาเอลนะครับหมดสิทธิ์ใช้งานเบนวิลเลียมกับอาโปฮัมนะครับ บาร์นสลีย์มาโดโดทีม สาม สี่ หนึ่ง สอง ครับ ยังนำทัพโดยคอลลี่วูโดนะครับ คอนเนอร์แชฟฟิต อเล็กมูแวร์ แล้วก็มิคาเอล โซบาเออร์ครับ ลงสนามช่วยทีมได้ในวันนี้นะครับ ฟากทีมเยือนนะครับ เชลซีนะฮะ ทีมอันดับ ห้า บนตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกนะครับ เฮดโค้ชนะครับ คนใหม่ โทมัส ทูเคิลนะครับ เพิ่งเสียดิโก้ซีวาไปจากการบาดเจ็บนะครับ เชลซีมาด้วยทีม สาม สี่ สอง หนึ่ง เตรียม rotation ส่งเอ็นโกโลกองเต้นะครับ แทมมี่ อับราฮัม มาร์กอส อลองโซ คุซูมา เกป้า คารัมฮัสซันโอดอยนะฮะ ลงสนามช่วยทีมได้ในวันนี้นะครับ คาดว่าเกมวันนี้นะครับ บาร์นสลีย์ผลงานช่วงหลังเล่นได้ดีนะฮะ หลังแพ้ สอง นัดรวดนะครับ แม้เก็บผลเสมอ สอง นัดเท่านั้นนะครับ แต่เพิ่งคว้าชัยได้เพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นนะครับ ตลอด ห้า เกมหลังที่ผ่านมา ส่วนเกมยากทำได้ดีนะฮะ ว่าทีมเยือนเชลซีฟอร์มระยะหลังนะครับ เล่นได้ดีขึ้นต่อเนื่องนะครับ ซิลชัยติดต่อกัน สาม เกมหลังสุดทำให้เก็บชัยรวมกันแล้วนะครับ สี่ เกมตลอด ห้า นัดหลังที่ผ่านมาและก็ไล่พ่ายนะครับ ตลอด ห้า เกมหลังที่ผ่านมารวมทั้งเกมเยือนทำได้ดีเช่นเดียวกันนะครับ แมตช์นี้ครับดูแล้วเชลซีเหนือกว่าครับทั้งสภาพตัวผู้เล่นนะครับสถิติขวัญกำลังใจนะฮะ ฟอร์มการเล่น ขอดูราคาอีกทีนะฮะ เมื่อวานเชลซีต่อลูกครึ่งนะครับ บาร์ซี่ดับสิบสาม เชลซีดับห้านะฮะ วันนี้ไหลเป็นลูกครึ่งควบสองนะครับ คิดว่าเชลซีนะฮะชนะแน่ครับ แต่จะถึงสองลูกหรือเปล่านะครับ ยังไงก็ หัวคู่นี้เอาเชลซีก็ได้ครับเนาะ จัดเชลซีนะครับ ลูกครึ่งนะครับ คิดว่าชนะสองลูกได้นะครับ เป็นลุ้นลูกกันอาจถึงสามลูกเลยด้วยซ้ำนะฮะ จัดเชลซีเลยนะฮะ คู่ต่อไปนะครับ เราจะไปที่ฝรั่งเศสนะครับ จะเป็นโซโชนะครับ เจอแซงเอเตียนนะฮะ เวลาการแข่งขันตีสองสี่สิบห้านะครับ สนามสตาร์ทโอกุสโบนามนะครับ เรทไทยนะครับ แซงเอเตียนต่อครึ่งลูกนะฮะ ผลงานพบกันทั้งสองทีมเป็นแซงเอเตียนนะฮะ แพ้โซโซ ศูนย์หนึ่ง โซโซ แพ้แซงเอเตียน ศูนย์สาม โซโซ แพ้แซงเอเตียน หนึ่งสาม นะครับ โซโซ เสมอแซงเอเตียน ศูนย์ศูนย์ และเป็นแซงเอเตียนชนะโซโซ สามประตูต่อหนึ่งนะฮะ สภาพทีมเจ้าบ้านนะครับ โซโซทีมอันดับเจ็ดบนตารางคะแนนเด็กเดอร์นะครับ ฝรั่งเศสบุกเฉือนชนะน้องซี่มาได้นะครับ หนึ่งต่อศูนย์ในเฟรนช์คัพรอบที่แล้วนะครับ ฟากทีมเยือนนะครับแซงเอเตียนะฮะเทรนเนอร์ชาวเฟรนช์นะครับโค้ชอูเปลนะครับมีลิสผู้เล่นทั้งไออิสอูอิสนะครับมาเตเยอร์เดอบูซี่แล้วก็กาเบรียลซินวานะครับคาดว่าวันนี้นะฮะแซงเอเตียนะครับมาด้วยระบบทีม สี่ สอง สาม หนึ่งครับจะเป็นชุดผสมประกอบด้วยโรแมงอามูอานะครับวาดี้คาซี่นะครับริยาร์ดบูเดบุชนะครับตีโมเตอร์โกลอเซียซักนะครับมาร์ตี้กามาล่านะครับลงสนามช่วยทีมได้ในวันนี้นะครับคาดว่าเกมวันนี้นะครับผลงานช่วงหลังนะครับโซโซออกการแกว่งไปพักหนึ่งนะครับก่อนกลับมาเข้าวินในเกมแรกนะครับตลอดสี่นัดหลังที่ผ่านมานะครับ และก็คว้าชัยสองเกมนะครับตลอดเจ็ดนัดหลังที่ผ่านมาทำได้ใช้ได้เลยทีเดียวนะครับฟากทีมเยือนนะครับแซงเอเตียนะครับฟอร์มที่หลังเล่นได้ดีนะครับหลังแพ้สามเกมติดต่อกันนะครับก่อนกลับมาเข้าวินสองในสามนัดหลังนะครับและไม่แพ้ใครเลยนะครับตลอดสามนัดหลังที่ผ่านมาเกมเยือนทำได้ดีนะฮะ วันนี้ครับทำให้ยักษ์เขียวนะครับฟื้นแล้วนะครับคิดว่าจะบุกทุบ โซโซได้นะฮะมาดูราคาอีกทีครับแซงเอเตียน เฟรนช์คัพฝรั่งเศสนะฮะเมื่อวานแซงเอเตียนต่อปปบวกสิบวันนี้ไหลเป็นปปลบสิบโอเคเว้ยปปอยู่แซงเอเตียนดีกว่านะ คิดว่าน่าจะชนะได้ครับ ถ้าปปราคาเสมอก็เสียครึ่งเดียวเองนะคู่นี้ครับลุ้นแซงเอเตียนดีกว่าครับคิดว่าจะชนะได้ครับเสมอก็หาครึ่งเดียวนะครับจัดแซงเอเตียนนะครับทีเด็ดสองตัวนะฮะคู่แรกอยู่เชลซีลูกครึ่งนะครับคิดว่าชนะได้ครับลูกสองนะครับน่าจะไม่ยากนะครับส่วนในคู่นะครับลุ้นแซงเอเตียนะครับฟุตบอลเฟรนช์คัพฝรั่งเศสนะครับคิดว่าไม่น่าแพ้นะครับมีโอกาสชนะสูงเลยนะฮะ แนะนำเว็บดีๆครับ แอท lsm โก บริการดี ยี่สิบสี่ ชั่วโมงฝากถอนภายในหนึ่งนาทีแอดมินน่ารักแก้ปัญหาทุกเรื่องการเงินการันตีปลอดภัยแน่นอนนะครับ ดูบอลให้สนุกนะครับติดไปหนูไม่หน่อยเฮงๆรวยสวัสดีครับ